สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวราศีธนู หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรานะคะ เดี๋ยวเรามาดู keyword สำคัญของคุณในเดือนนี้กันก่อนนะ ใบแรก Good News ดีมากๆเลยนะคะ เดือนนี้มองว่าหลายๆท่านน่าจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็แล้วแต่นะว่าพื้นดวงของคุณเป็นยังไงนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นมีเซอร์ไพรส์ มีเรื่องที่ทำให้คุณประหลาดใจแน่นอนนะ หรือบางคนอาจจะเป็นข่าวดีในลักษณะของอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณรองานอยู่รอเรียกสัมภาษณ์ เออ อาจจะมีคนติดต่อมาก็ได้ หรือรอผลสัมภาษณ์ก็อาจจะได้งานก็ได้นะ หรือถ้ารอคนรักรอแฟนติดต่อมาก็อาจจะได้ข่าวดีแบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย ใบที่สอง โค้ชนะคะ ใบนี้ก็ดีอีกเช่นเดียวกันนะ มองว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอครูที่ดี ครูในที่นี้อาจจะไม่ใช่ถึงหมายถึงระบบการศึกษาแบบทั่วๆไปนะคะ อาจจะหมายถึงคนที่สอนงานคุณ คนที่ให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตของคุณ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสอนงานให้ความรู้ หรือพวกที่ทำงานเป็นติวเตอร์ เป็นวิทยากรอะไรพวกนี้เดือนนี้ก็จะเด่นเป็นพิเศษนะคะ ส่วนใบสุดท้ายก็ดีอีกแล้วนะ โอเค เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่ภารกิจความรับผิดชอบหน้าที่ผลงานของคุณในเดือนนี้จะเป็นที่ยอมรับนะคะ หลายๆคนจะให้การยอมรับผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุน ทำแล้วก็ หน้าที่การงานนะก็น่าจะมั่นคงดีความสัมพันธ์ก็โอเคนะคะ ทุกอย่างดูค่อนข้างราบรื่นนะ โอเค ภาพรวมประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ทาโร่จะพูดยังไงบ้างนะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะ มาดูกันที่การงานของชาวราศีธนูเดือนนี้นะคะ Queen of Wands นะ เดือนนี้ค่อนข้าง ไฟแรงนะ เออ มีพลังในการทำงานนะ ดูดีดูดีนะคะ งานที่ต้องเอ่อใช้สมองคิดวางแผนงานละเอียดรอบคอบ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเงินอะไรต่างๆ พวกนี้ช่วงนี้ทำได้ดีนะคะ งานที่แบบ งานบริหารน่ะ งานบริหารจัดการ อืม อาจจะไม่ได้เน้นในลักษณะที่แบบเราไปลงแรงมากเท่าไหร่ แต่ว่าต้องเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดเยอะ ความรู้เยอะนะคะ เนี่ย ตอกย้ำอีกว่า เออ งานของคุณที่คุณจะทำในเดือนนี้ หยิบจับในเดือนนี้ น่าจะต้องอาศัยความรู้ ในเชิงลึกเลยนะ ไม่ใช่ความรู้แบบผิวเผินนะนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้ หรืออาจจะเป็นศาสตร์ในลักษณะที่ใบนี้มันอาจจะเป็นสายมูหน่อยก็ได้นะ เออ คนอาจจะสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับ อย่างเช่นเรียนดูดวงเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า คุณจะเอ่อเรียนเพื่อหาความรู้เพื่อที่จะมาทำอาชีพใหม่อาชีพเสริม เพื่อเสริมฐานะคุณในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เออเนี่ย ชัวร์เลยนะมองว่าคุณน่าจะรู้สึกว่าอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีอาชีพเสริมหรืออยากต้องการประสบความสำเร็จมากกว่านี้ คุณก็จะไปหาความรู้มาเพื่อพัฒนาตัวเองในการทำงานนะคะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันจะทำให้คุณมีโชคมีลาภทางด้านการเงิน เพิ่มมากขึ้น หรือว่าความรู้ใหม่ๆที่คุณได้มาที่คุณศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย มันจะทำเงินให้คุณเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของโชคลาภลาภลอยก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ เนี่ยเออเดือนนี้ค่อนข้างทรงพลังนะ มีความแบบ เขาเรียกว่ามี passion ในการทำงานมีความทะเยอทะยาน มีความเป้าหมาย ในการที่อยากจะประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีพลังมากๆในเรื่องของการทำงาน แต่อย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือบางทีเรามี passion เยอะอะเราอาจจะใจร้อนนะ เห็นไหม ไฟลุกโชติช่วงเลย คือมันดีในแง่ที่เออเรามีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานในการทำงาน แต่ต้องระวังในเรื่องของความใจร้อนนิดนึง มันอาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาดได้นะคะ เนี่ยแล้วดูแล้วมองว่าคุณมีความกังวล คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้นะ บางคนอ่ะอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้รับการเสนอโอกาส ดีๆเข้ามาในเรื่องของการทำงานอ่ะอาจจะมีคนติดต่อเข้ามาให้คุณไปทำงานที่ใหม่ มีงานใหม่เข้ามาแต่คุณยังลังเลว่าเออมันจะมั่นคงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ มันก็เลยเป็นที่มาของการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ใจเย็นๆนิดนึงก็แล้วกัน นะคะ พิจารณาให้ละเอียดรอบคอบนะ หรือว่าบางคนอาจจะมีความกังวลในเรื่องของความมั่นคงฐานะของครอบครัวนะคะ อืม ครอบครัวบริวารอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาทำให้คุณแบบ เริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆเพิ่มเติมสร้างความมั่นคงมากขึ้น สร้างทางเลือกทางออกให้ตัวเองมากขึ้น นอกเหนือจากงานเดิมที่คุณทำอยู่ บางคนอาจจะทำงานประจำอยู่งานเดียว ตอนนี้คุณก็อาจจะมองหา หรือว่าบางคนลงทุนลงแรงไปแล้วแหละ เนี่ยงานค่อนข้างหนักเลยนะคะ เดือนนี้ เออ ถ้าใครที่ยังหาไม่ได้ก็มองนะว่าอาจจะได้หลังจากช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ คุณอาจจะได้งานใหม่งานเสริมงานเพิ่มมีรายได้เสริมมันก็เลยทำให้คุณงานยุ่งมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นการวางแผนเพื่อสร้างอนาคตของคุณ เพื่อความมั่นคงของตัวคุณเองกับครอบครัวคุณในอนาคตเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆนะสู้ไม่ถอยเลยเดือนนี้แล้วถ้าสู้แล้วประสบความสำเร็จสู้แล้ว ได้เงินแน่นอน ได้เงินเพิ่มขึ้น มีเงินพิเศษเพิ่มมากขึ้น มีรายได้เสริมมากขึ้น มีอาชีพที่สองที่สามเพิ่มมากขึ้นได้ นะคะ ยอดเยี่ยมมากๆนะ โอเคอ๋ออีกเรื่องหนึ่งลืมพูดไป เดือนนี้คุณน่าจะมีเซนส์แรงเป็นพิเศษ คุณอาจจะรู้นะว่า สมมุติถ้าคุณอยากเอาของมาขาย เดือนนี้คุณจะมีเซนส์ด้วยเซนส์สัญชาตญาณของคุณอ่ะมันจะบอกเองว่าขายอะไรจะดี เพิ่มผลิตภัณฑ์อันไหนจะดี หรือทำ marketing แบบไหนจะดี คุณน่าจะ มีเซนส์อ่ะเออเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเชื่อสัญชาต เชื่อสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้นนิดนึงในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะจับอะไรสินค้าจับงานจับอะไรเงี้ยได้ถูกทางแล้วก็นำมาซึ่งเงิน ที่ตามที่คุณต้องการในเดือนนี้เนาะโอเคมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดนะ เดือนนี้คุณดูมีความหวังนะ เออคุณอาจจะได้เจอกับคนที่คุณถูกใจก็ได้ คนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกัน เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนมีฐานะด้วย อายุค่อนข้างน่าจะแตกต่างกันเยอะพอสมควร หรือมันอาจจะกลับด้านกันก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นคนที่อายุเยอะคุณอาจจะเจอคนที่เด็กกว่าอะไรเงี้ย เออ แต่จากหน้าไพ่ดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะได้เจอคนที่อายุมากกว่า นะแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานมั่นคงนะคะ เป็นคนที่เข้ามาแล้วน่าจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันอะ ดูมีความเข้ากันได้นะคะ พลังงานดูแบบเป็นคนที่เหมือนกับคนที่คุณรอคอยมานานนะคะ มีโอกาสจะได้เจอและเข้ากันได้ด้วย มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนโสด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่บอกเนี่ยก็คือ มีโอกาสแต่ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้ามาแล้วมันจะโอเคหมดนะคะ ยังไงใช้สติพิจารณา คนให้ดีให้รอบคอบก่อนก็แล้วกันเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน เดือนนี้ เอ่อน่าจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะพอสมควร แล้วก็ความรักค่อนข้าง ค่อนข้างฟูอ่ะเออค่อนข้างใจฟู อาจจะได้ไปนู่นไปนี่ด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันมีความสุขเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันเป็นไปได้นะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น หรืออาจจะมีในลักษณะของการ แลกเปลี่ยนความช่วยเหลืออะไรบางอย่างด้วยกันเออเป็นพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าถามถึงความชัดเจนหรือว่าการเปิดตัวสถานะเดือนนี้มองว่ายังไม่มีนะคะ ไม่คุณก็เขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะทั้งคู่ก็ได้นะ ยังดู เอ่อเรียกว่าอะไร รักความเป็นอิสระอยู่ ยังไม่อยากผูกมัดนะคะ เพราะฉะนั้นพัฒนาในแง่ของความสัมพันธ์ก็จริง แต่ว่าในแง่ของความชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ keep energy ดี ถ้าเราอยู่แล้วมีความสุขนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมาส่วนของคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วในเดือนนี้นะคะ มองว่า อาจจะทำงานหนักเนาะ ต่างคนต่างทำงานหนักเหนื่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาโฟกัสในเรื่องของความรักกันสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่อนข้างทำงานหนักเจออุปสรรคก็แก้ไขปัญหากันไป แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะจะเป็นไปในลักษณะที่แบบ support จิตใจซึ่งกันและกัน หรือเป็นไปในลักษณะที่เป็นที่ปรึกษาให้กับให้กัน เออ คือไม่ได้สวีท ไม่ได้หวือหวา อาจจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกัน แต่ว่าถ้ามีปัญหาปรึกษาคนรักของคุณได้นะคะ เขาน่าจะให้คำแนะนำที่ดีกับคุณ หรืออย่างน้อยก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณได้นะคะ ก็ขอให้รักษาพลังงานบวกกันต่อไปก็แล้วกันนะ เป็นกำลังใจให้การดูแลซึ่งกันและกันได้ดีนะคะ สำหรับคนมีคู่มีแฟนนะ ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังในเดือนนี้มากๆเลย อย่างแรกคอบ่าไหล่ นะ มันอาจจะมีอาการปวดคอ เจ็บคอ เมื่อยบ่าไหล่ ตกหมอนอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการนั่งนาน เส้นยึดเส้นตึง กล้ามเนื้ออักเสบ กระดูก อะไรพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ บางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์กายภาพผ่าตัดอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือ อาจจะหมายถึงการทำฟันฉีดวัคซีนก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสาวๆให้ระวังมากขึ้นในเรื่องของนิ่ว ซีสต์ เนื้องอกนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็น่าจะเป็นพวกนิ่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม แล้วก็ท้องผูกนะคะ ดูแลในเรื่องของอาหารการกินดื่มน้ำให้เยอะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ ใบแรก Align Your Life นะ เขาบอกว่าอยากให้คุณช่วยรีวิวเป้าหมายชีวิตตัวเองหน่อย นะว่าเราอะต้องการอะไร เราอยากจะประสบความสำเร็จแบบไหน หรือเราต้องการเป้าหมายทางด้านการเงินแบบไหนนะคะ และให้มองย้อนกลับมาซิว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้มันตอบโจทย์เป้าหมายนั้นๆของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์อ่ะอย่างเช่นว่าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน คุณอยากมีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาทสมมุตินะ เออ แต่คุณใช้เวลาไปกับการโฟกัสวางแผนท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย มันก็ดูไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณนึกออกป่ะ เออ แทนที่คุณจะหาอาชีพเสริมรายได้เสริม อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เขาก็เตือนขึ้นมาบอกว่าให้มองย้อนกลับไปว่าเป้าหมายของเราจริงๆมันคืออะไร แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่อะ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ มันไม่ตอบสนอง มันไม่นำพาไปสู่เป้าหมายนั้น คุณจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ คุณจะทำตัวแบบเดิมไม่ได้ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ ใบถัดมา Awakening ต่อเนื่องกันมาเลยนะ เนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องตื่นรู้อะคุณต้องรู้ว่าคุณควรจะทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรนะคะ แล้วก็ปรับปรุง วิถีชีวิตให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ให้มันเข้าใกล้เป้าหมายคุณได้มากที่สุดอ่ะอย่างเช่น บางคนอาจจะแบบนอนดึกกลางคืนไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอถึงเวลากลางวันทำงานไม่ไหวหรือไม่ค่อยมีสมาธิ เนี่ยมันก็ทำให้คุณ คลาดเคลื่อน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ห่างไกลไปจากเป้าหมายคุณไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นจุดอ่อน เป็นจุดที่คุณต้องแก้ไข อะไรที่ไม่เชื่อมโยง ไม่นำพาไปสู่เป้าหมายต้องเปลี่ยนนะคะ ใบสุดท้ายก็ย้ำมาอีกเลย เหมือนกันนะว่า ความสำเร็จของคุณเป้าหมายเส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมายของคุณอ่ะ คุณจะต้องสร้างมันด้วยตัวเองนะ บางทีเราจะรอฟ้าฝนโชคชะตาเทวดาบันดาลอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องลงมือทำด้วยตัวเอง มีอุปสรรคปัญหาเราต้องแก้ไข เจอจุดอ่อนตัวเองต้องพัฒนาปรับปรุงแก้ไข เพื่อออกจากโซนมืดๆดำๆตรงนี้ไปสู่พาราไดซ์หรือว่าสวรรค์ที่มันรอคุณอยู่ภายนอกนะคะ ถ้ามันไม่มีเส้นทางกำหนดไว้แล้ว คุณต้องสร้างทางด้วยตัวคุณเอง คุณต้องขุดทางด้วยตัวคุณเอง เคลียร์ปัญหาอุปสรรคแล้วเดินไปให้ถึงเป้าหมายได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ โอเค ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ ขอให้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ดีของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคติดขัดปัญหาอะไรก็ขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แล้วก็ขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเป้าหมายคุณจะเป็นอะไรก็ตาม ขอให้คุณสมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ สุดท้ายถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ